ล็อบบี้โคตรน่ากลัว แล้วในเกมจะเป็นยังไง
มันโหลดทีคอมผมร้องคอมร้องเลยอ่ะพัดลมเป่าอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย นึกว่าเสียงคอม
<laughs> เอ้ยกูขับ
เฮ้ย ขับจริงเหรอ
โอ้ยผมเป็นคนขับเอ้ยเอ้ยผมเป็นคนขับ
ขับได้เหรอ
มันเป็นอะไรเป็นผีอ่ะมันมันเป็นเกมผีอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมผี ดูยังไงก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่ได้ไงดูดิ
<laughs> อะไรข้างหน้า Dead End อ้าว ทางตัน
มาผมเลี้ยวผมเลี้ยว ว่าใครเปิดเสียงวิทยุน่ากลัวจะ
<laughs>
เออ
เฮ้ย ชื่อใครอ่ะ ของขวัญ
น่ากลัว ลมพัดอุ้ยเสียงใครเดินนะ
มัน มันมาทั้งต้นเลยเอ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
หมูอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
หมู หมูตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันโดดมันลงรถไม่ได้เหรอพี่
ยังยังมันยังมันยังคัดซีนอยู่
cutscene อยู่ cutscene
เปิดไม่เสียงไม่เข้าใช่หรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเฮ้ย
ใคร ใคร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มันทุบรถพี่บอส
มัวแต่ดูแต่หมู
<laughs> เออมัวแต่ดูหมูเว้ยเมื่อกี้
ภาษาไทยแปล
โดนจับเหรอ
What did you feed it?
พี่บอสไปดิ
Those hitchhikers from last week.
ฮะ
Well, looky here!
โดนโดน
Finally awake! I was beginning to think you were dead!
เฮ้ยเราโดนจับตัว
Welcome to Cottonwood
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราโดนเราโดนทำศพ
Farm! I'm Jackson!
ปะเนี่ย
What's up with this one's face?
แจ็คสัน
William! What did I say about showing some respect when we have guests?
วิลเลียม เฮ้ย
มันไม่เคารพ
You're acting like a damn fool,
แขก มันทะเลาะกันละ
Jackson.
เอ๋ อย่าทำตัวเป็นคนโง่
You were brought here tonight for a special reason.
ทะเลาะกันซะ ละ
The Lord wants us to show everyone our gift.
พี่บอสแปลเลย
เฮ้ย
And we cannot disappoint the Lord.
This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry, he's getting a brand new home.
เฮ้ย what
อะ
ใครใครไปต่อแขนให้มันวะ
เออ ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เออ
เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นอะ
พี่มอน
<laughs> อะไรอ่ะ เอ้ย มันตกใจหมด
อะ อะ
Well, I've got a pig to catch.
ฮะ อ้าวแล้วจะปล่อยไปทำไมอ่ะ อ้าว
อุ้ยมันถือมีดด้วย
เฮ้ย อ้าว
อ่า
เราโดน โดนไข่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อมันให้เราหา
อ้าว
อ๋อ
ทางออกหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
ฮะ ออกง่ายเกิน
ฮัลโหลได้ยินปะ
เฮ้ย เอาว่าชัดด้วย ประเด็น
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร ทำอะไร
มองตกใจหมดเลย ลองกดดูดิลองกดดูดิ
เฮ้ย
มันมันมันบอกว่า
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ใครเปิดประตู
มันดี
แน่จะปิดทำไม
ไม่ต้องกันหลังไว้ก่อนดิ เอาไปไว้ก่อน
<laughs> เฮ้ยเป็ด
ลงขี้ กบเหรอ
เดี๋ยว
พี่ได้รูปปั้นแมวมาไง
ขี้มัน เฮ้ยไปไหนกันหมด แน่แน่ อย่ารีบอย่ารีบ
เฮ้ยเราหากุญแจมาเปิดห้องนี้ได้ไหมเออห้องผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยหมูหมาหมูหมา
วิ่งวิ่ง
โอ้ยกูตาย่
วิ ง วิ่งเฮ้ยไอ้บูธไอ้บูธไอ้บูธ
เฮ้ย
จับตายเหรอ
ว้าตายอ่ะ
เออ มีคนตายไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเราพี่บอส
เฮ้ย โหฟังดีก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันเดินอยู่เนี่ย มาเร็ว
เฮ้ยมันเปิดได้ปะประตูอะ
ใกล้มากมันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้หรอกมั้ง
บังนะ
เปิด ให้ผมเปิดได้ดูไหม
เฮ้ยใจเย็นดิมันก็เข้าดิ
อุ้ยอุ้ยอยู่กู
เฮ้ย
อุ้ย
ดีหนี
ใคร ใคร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรใครเปิดประตู
พี่บอสมันกัด
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ใช่ปะถ้าปิดไว้เออ ไอ้มัน มาดิมาดิได้ทั้งวันอ่ะไอ้หมูกูได้ทั้งวันกูได้ทั้งคืนอ่ะเฮ้ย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 
ไปเลย
เฮ้ยไอ้หมู
ไปแล้วจ้า
ไอ้หมู
พี่บอสจะวิ่งสวนออกมา
ว้า แล้วกูโดนได้ไงอย่ามันบังอ่ะมันบังมันบังเออ
ไอ้หมูหมูหมูดักประตู
มึงไปได้ไง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปละไม่ไม่วิ่งกลับละ
กูไปแล้วเฮ้ยมันล็อกล็อก วนวนอย่าล่าวนอย่าล่า
พี่มอนพี่มอน
เออไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่กูแล้ว
พี่มอน เอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้ไหม
ไปไหนกัน เฮ้ยมานี่มา
อุ้ยมันมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วห้องไหนอะห้องไหน
ลากกูลาก
ห้องไหน
พี่บอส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 
ว้าตายแล้ว
มันคงไม่เห็นนะ คงไม่มีจมูกแล้วนะ
ไอหมูมันเสียงดังเว้ย
เฮ้ยมัน ต้องไปไหนอะ
พี่วันพี่วันพี่วันต้องทำพี่
ประตูหน้าปะ ต้องประตูหน้าปะเฮ้ยมัน น่าจะต้องห้องนั้นปะ
ดูมันดิมันไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
อืม อืมเราเราเฮ้ย
เฮ้ยเดินเดินตามหลังมาได้พี่บอส
เฮ้ย ตามหลังได้โอเค ไม่ใช่ว่าหันครอบมานะ ไม่เอานะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่รู้ปั้นนกวางไหนพี่บอสดูทีวีให้หน่อยดิ
อ่ะทีวีตรงอ่าอ้าว ที่ไหนวะที่ไหนวะปิดประตู เออตรงเนี้ยเนี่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 ย
พี่บอส
เฮ้ยมันตามไปมันตามไปมันสวย
พี่บอส
เอ่อ
แต่หมูมันอยู่ตรงห้องทีวีนะพี่บอส
อ่า มันเป็นต้น
พี่บอสมันไปเร็ว
ต้นต้นต้นสีแดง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 เจอกันเจอกัน
พี่บอส
ว้าย
ไม่แต่แต่หมูมันเป็นต้นสีเหลืองอะดอกทานตะวันอะไอ้แต้มอยู่ไหนไอ้แต้ม
ไม่รู้อยู่ใคร
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god กูหนีไม่ได้เฮ้ย
ไอ้แต้มอย่าไปพี่บอสพี่บอสมันอยู่
เออมันพังได้
อ๋อต้นสีแดง
แล้วปั้นอย่าง <laughs>
อ๋อมา อุ้ยอุ้ยแต้ม
เอ้า มาตอนไหนอะ
เอ้ยจุกว่ะจุกจุก
อุ้ย
หาจากไหนวะ
อุ้ยเต็มมึงไปเต็มมึงเปิดประตูทำไมมึงเปิดประตูทำไม
ปาตีไปแล้วเพื่อน ปาตีไปแล้วเพื่อน ปาตีไปแล้วเพื่อน
กูตาย
ใครมีใครมีเฮ้ย ว้าย เออมัน
เปิดได้ยังพี่มอน
ไอ้ไอ้บ้านไอ้บ้านปิดประตูหากู
เออ อ๋อนี่ไงกุญแจ
อ่า
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
เออเออ
พี่บอสพี่บอสมาไอ้ไอ้ไอ้แต้มอยู่ไหน
เออ เออเออ
พี่บอสผมได้กุญแจแล้ว
อยู่
ประตู
มามาตรงมาตรงทางออกเลยไหมตรงสุดท้ายเลย
<laughs> ได้ได้
พี่บอสไม่มีกระสุน
มีพี่มี
เยอะไหม
เฮ้ยหยิบอะไรนี่มา
ห้าน็อต
เฮ้ยพี่บอสมา
อ่า ฮะ
พี่บอสมาเป็นเพื่อนเลยดิ นี่นี่นี่
เฮ้ยมันยิงยังไงก่อน
ยิงได้ไหม อุ้ยพี่บอสพี่บอส
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจัดเฮ้ย
พี่บอส
เฮีย
อะไร
เฮีย
อะไรอะ
หมดมันเป็นตัวอะไรไม่รู้มันหมาป่าเลย
คาซิน
werewolf อะ
มันมันหมาป่าอ้วนๆนิดนึง
มากูมีห้านัดกูมีห้านัด กูมีห้านัด
ถ้านั้นมันจะตายหรือเปล่า
เออ
ถ้านั้นจะตายหรือเปล่า
<laughs> ไปหน่วยซิลไปหน่วยซิล
อะไรวะเนี่ยเอ้ยเครื่องได้เครื่องตัดกล่องมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
Oh, sorry, dude. I thought you were one of the brothers of the key not too long ago.
ถือปืนไม่ได้ไหมพี่
เฮ้ย
Well, I'd say the pig was a big success. You really should trust my ideas more often.
You weren't the one that had to catch it.
มันให้เราส่ง
Did you find that other guy? The dumb one with the baseball cap?
He got away. I noticed the clock's been open, so they've gotten this far.
เย้ ภาคดีอะ
But don't worry, he'll turn up eventually.
โอ้พวกมันไปไหนกันแล้ว
โอ้ยอยา มือขาด วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปทางไหน
ทำไมผมเดินช้าจัง
นู่น ทางไหนอะ
<laughs>
เราต้องตรงไป
ทางห้องห้องนั้นนะห้องนั้นนะโบส เราต้องตรงไปตามตามเพื่อนอ่ะ เฮ้ยเอากุญแจไม่ได้อะไม่เก็บไม่เก็บคือเพื่อนมันยื่นยื่นมือไปไป เจอ
พี่บอส
พอดีเด้
พี่บอสได้ยัง
ได้ละได้ละ มามามา เจอ
แพ้ที่ไหนร้องอ่ะ
เออนะ
เฮ้ย พี่บอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีมันหนี
ไม่มาอยู่กับผมพี่บอส
หนี
ที่กล่องพยาบาล
ไอ้เหี้ยไม่มีคนบอกผมเลยเว้ยมันพี่บอสมันดักตรงทางทางเนี้ยที่วิ่งมาตรงๆเออ
ไม่ มันมาแล้วเหรอ มันมาแล้วเหรอ เนี่ยตรงนี้
ไม่พี่ไม่มีคนบอกผมเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่รู้ไม่มีใครเห็น
ไม่ผมดูผมดูจริงเมื่อกี้เกือบเกือบร่วงอะ
เฮ้ยเฮีย
เมื่อกี้มีคาสซีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กวางมาแล้ว
เฮ้ย นี่ไง
ผมยิงผมยิงมันมันมันยิงไม่เข้าเลยเว้ยพี่ไปหนีไวเลยพี่
ปืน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 
ยิงยิงไม่เข้าพี่ยิงไม่เข้า
ไม่เข้าอีก
พี่บอสปิดพี่พี่บอสไม่ปิดประตูอะพี่ม่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงไม่โดนเลยมันมันยิงไม่เข้าเว้ยพี่
ใช่เหรอ มันเป็นเหมือนหมูมันเป็นเหมือนหมูเหรอไอ้แตม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่มันโอ้โห
น่าจะมีทำไมหนี
ตาตา
ส
มันเป็น
มันเป็น
ตันไหม
werewolf เหรอ
กวางเว้ยมันเป็นกวางมันเป็นกวาง
โอ้ย อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตายจะตายจะตายอยู่กับผมเดี๋ยวกัน
ทำไมเสียงตรงเนี้ย อ๋อ มามาประตูประตู
มันเดินไปขวาแล้วมันเดินไปขวาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ใคร เออ
ไปละ
ยิงสตันยิงยิงเพื่อสตันยิงเพื่อสตัน
เออ เอายิงหมดแล้วยิงหมดแล้ว
อุ้ยมาห้องเอ้ยห้องนี้ห้อง
ไอ้สีเขียวอ่ะ
ไอ้เขียวไหนอีกอะ
ประตูสีเขียวอ่ะเห็นปะ
ว้าย มันอยู่หน้าห้องอ่ะ
หน้ามือซ้ายมือเลย
เอาไปแสบมันตัวตัวเลย
แล้ววิ่ง
ว้ายสตันสตันอ่ะอ้าวตายเฉย
ผมไปก่อนละ
เดี๋ยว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 ไปก่อนนะ
กลับกลับมาห้องซื้อซื้อ
ไอ้ปิดประตูอ่ะ
มันมันมีระเบิดปะ
<laughs>